รายวิชาประวัติศาสตร์ยุโรป บทที่ 3 ประวัติศาสตร์ยุโรป มหาอำนาจยุโรปคริสตศตวรรษที่ 15 ถึง 17 เมื่อมาถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 17 เรือของยุโรปก็ได้รับการวัฒนาการดีขึ้น จนนักเดินเรือผู้มีผู้เชี่ยวชาญสามารถนำเดินทางไปยังจุดหมายใดก็ได้ในโลก การสำรวจทางทะเลก็ยังคงดำเนินต่อไป ในคริสตศตวรรษที่ 17 ฝั่งตะวันตกและฝั่งเหนือของออสเตรเลียก็ได้รับการเขียนเป็นแผนที่ ส่วนฝั่งตะวันออกยังคงต้องรอ ต่อมาอีก100 ปีจึงมีการสำรวจเกิดขึ้น ในปลายคริสตศตวรรษที่ 18 มหาสมุทรแปซิฟิกกลับมาเป็นจุดสนใจของนักสำรวจ และทะเลอาร์กติกและแอนตาร์กติกก็ไม่ได้รับการสำรวจ จนกระทั่งมาถึงคริสตศตวรรษที่ 19 นักสำรวจเข้าไปถึงใจกลางของทวีปอเมริกาในกลางคริสตศตวรรษที่ 16 และก็ยังคงมีอาณาบริเวณที่ยังไม่ได้รับการสำรวจ จนกระทั่งถึงคริสตศตวรรษที่ 18 และ 19 พบว่าดินแดนของตอนกลางของออสเตรเลียและแอฟริกายังคงไม่ได้รับการสำรวจโดยชาวยุโรป จนคริสตศตวรรษที่ 19 และต้นคริสตศตวรรษที่ 20 เพราะในบริเวณเหล่านี้ไม่มีแนวโน้มที่มีประโยชน์ต่อการค้าขาย นอกจากนั้นก็ยังเป็นบริเวณที่เต็มไปด้วยโรคร้ายของเมืองร้อนต่างๆที่เป็นอันตรายต่อชีวิต ผลกระทบต่อโลกของยุคแห่งการสำรวจ เส้นทางข้ามมหาสมุทร Transoceanic ใหม่นี้เป็นการนำมหาอำนาจยุโรปเข้าสู่ยุคจักรวรรดินิยม เมื่อยุโรปเข้ามาควบคุมประเทศต่างๆเกือบทั้งโลก ความต้องการของยุโรปเป็นไปในลักษณะของการค้าขาย หาวัตถุดิบ ค้าทาส และขยายจักรวรรดิที่ส่งผลต่อบริเวณต่างๆของโลก การสำรวจดินแดนใหม่นี้เป็นการแทนที่วัฒนธรรมพื้นเมืองด้วยวัฒนธรรมของยุโรป และบังคับให้ชนท้องถิ่นละทิ้งประเพณีทางศาสนาของตนเอง และเปลี่ยนมานับถือคริสตศาสนา พฤติกรรมนี้กลายเป็นมาตรฐานทั่วไปของชาติต่างๆในยุโรปในการปฏิบัติต่อดินแดนต่างๆที่เข้ายึดครอง โดยเฉพาะดัตช์ รัสเซีย ฝรั่งเศส และอังกฤษ ศาสนาใหม่เข้ามาแทนที่ศาสนาที่ชาวยุโรปถือว่าเป็นลัทธิเพกัน นอกจากศาสนาแล้วก็ยังมีการบังคับใช้ภาษา ระบบการบริหาร และประเพณีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเพศในบริเวณต่างๆ เช่น อเมริกาเหนือ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และอาร์เจนตินา ชนท้องถิ่นถูกขับออกจากที่อยู่อาศัยเดิม หรือถูกจำกัดให้อยู่ในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง ที่เจ้าของอาณานิคมก่อตั้งให้ประชากรท้องถิ่นถูกลดจำนวนลงไปเป็นจำนวนมาก และในที่สุดก็กลายเป็นชนกลุ่มน้อยที่ต้องอาศัยพึ่งพารัฐบาลของอาณานิคมที่เข้ามายึดครองทางฝั่งแอฟริกาก็เช่นกัน รัฐต่างๆเป็นแหล่งสำคัญของการค้าทาสซึ่งมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงบริเวณไม่แต่เพียงชายฝั่งของแอฟริกาและทางโครงสร้างของสังคมและทางเศรษฐกิจแต่ก็ยังลึกเข้าไปถึงใจกลางของทวีปด้วย ในอเมริกาเหนือชาวยุโรปก็มีปัญหากับชนพื้นเมืองที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ก่อนหน้าที่ชาวยุโรปจะเข้ามายึดครองชาวยุโรปได้เปรียบกว่าชนพื้นเมืองหลายประการนอกจากนั้นแล้วก็ยังนำเชื้อโรคใหม่เข้ามาเผยแพร่ที่เป็นผลให้จำนวนประชากรพื้นเมืองที่ไม่เคยประสบกับเชื้อโรคใหม่นี้ต้องเสียชีวิตไปถึง 50-90% ของจำนวนประชากรทั้งหมด ประวัติศาสตร์สมัยใหม่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมายในเวลาเกือบ5ศตวรรษทำให้เกิดสมัยย่อยในประวัติศาสตร์สมัยใหม่หลายสมัยที่สำคัญดังนี้ 1. สมัยการสำรวจทางทะเล 2. ยุคแห่งการปฏิรูปศาสนา 3. ยุคแห่งเหตุผลและการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ 4. สมัยการปฏิวัติอุตสาหกรรม 5. สมัยเสรีนิยม ชาตินิยม และประชาธิปไตย 6. สมัยจักรวรรดินิยม และ 7. สมัยสงครามโลก สมัยการสำรวจทางทะเล คริสตศักราช 1415 ถึงคริสตศักราช 1673 เหตุจูงใจที่ทำให้เกิดการสำรวจเส้นทางเดินเรือที่สำคัญได้แก่ 1. ชาวยุโรปต้องการสินค้าตะวันออกที่สำคัญได้แก่ เครื่องเทศ ผ้าไหม แต่เส้นทางค้าขายทางบกถูกขัดขวางโดยพวกเติร์กมาตั้งอาณาจักรออตโตมัน 2. ชาวยุโรปมีความต้องการแร่เงินและทองคำเพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เนื่องจากการค้าขายขยายตัวมากขึ้น 3. ชาวคริสเตียนกระตือรือร้นที่จะออกไปเผยแพร่ศาสนาในทวีปเอเชียและแอฟริกา สเปน โปรตุเกส เป็นสองชาติแรกที่เริ่มทำการสำรวจทางทะเล เนื่องจากมีดินแดนติดชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก และมีกษัตริย์ให้การอุปถัมภ์แก่นักสำรวจอย่างจริงจัง ยุคแห่งการปฏิรูปศาสนา Age of Reformation การปฏิรูปศาสนาเกิดขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 อันเป็นผลมาจากข้อสงสัยเรื่องราวของจักรวาล จากการค้นพบที่ตรงข้ามกับคำตอบของศาสนาหลายๆ เรื่อง ประกอบกับการประพฤติผิดศีลธรรม การไม่ปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาของบรรดาพวกพระต่างๆ สันตะปาปาบางองค์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเป็นอย่างมาก ความร่ำรวยของศาสนานำไปสู่การละโมบและคอร์รัปชัน ดังนั้นจึงมีผู้ต้องการปฏิรูปศาสนาให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง การฟื้นฟูศิลปวิทยามีส่วนทำให้คนมีอิสระมากขึ้นในการตั้งข้อสงสัยศาสนจักรและคำสอนต่างๆ นับตั้งแต่ได้มีการปฏิรูปศาสนาขึ้น ระบบสังคมและอำนาจการปกครองของศาสนจักรที่เปลี่ยนแปลงไป กรุงโรมไม่ได้เป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจของยุโรปอีกต่อไป ความเชื่อทางคริสตศาสนาอันเป็นพื้นฐานของอารยธรรมยุโรปมานานนับพันปี ก็ถูกยกเลิกด้วยทฤษฎีการค้นพบใหม่ๆ ชาวยุโรปกล้าที่จะละทิ้งความเชื่อถือเก่าๆ ขณะเดียวกันชนชั้นกลางที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดีขึ้น และได้รับการศึกษาอย่างดี ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในสังคม ยุคแห่งเหตุผลและการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ คริสตศักราช 1543 ถึงคริสตศักราช 1687 การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์เป็นผลมาจากความรู้ใหม่เกี่ยวกับธรรมชาติ การสงสัยในคำสอนเดิม การแสวงหาความรู้ใหม่ การทดลอง การสังเกต การใช้เหตุผลจากการทดลองนั้น เช่น เซอร์ไอแซค นิวตัน ค้นพบทฤษฎีความโน้มถ่วง นิโคลัส โคเปอร์นิคัส เสนอทฤษฎีใหม่ว่าด้วยดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ไม่ใช่โลกดังที่เคยเชื่อมาก่อน ขณะที่โลกและดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลจะโคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าโลกกลมไม่ใช่แบน ความรู้ใหม่ยังเกิดในด้านอื่นๆ เช่น การปกครอง ศาสนา และกฎหมาย สมัยการปฏิวัติอุตสาหกรรม คริสตศักราช 1700 ถึงคริสตศักราช 1900 เป็นการนำเครื่องจักรมาใช้แทนแรงงานมนุษย์ เพื่อผลิตเครื่องอุปโภคบริโภคได้เป็นจำนวนมาก และได้มาตรฐานเดียวกัน ทำให้วิถีชีวิตและการทำงานของมนุษย์เปลี่ยนไป อีกทั้งทำให้โลกตะวันตกมีความมั่งคั่ง มีอำนาจจนเกิดสมัยจักรวรรดินิยม มีผู้เรียกการปฏิวัติอุตสาหกรรมว่าคลื่นลูกที่สอง สมัยเสรีนิยม ชาตินิยม และประชาธิปไตย คริสตศักราช 1798 ถึงคริสตศักราช 1914 ความคิดทางการเมืองใหม่ๆ ในสมัยแห่งการใช้เหตุผล หรือยุคแห่งการรู้แจ้ง ทำให้เกิดความคิดในเรื่องเสรีนิยม ชาตินิยม ประชาธิปไตย จนนำไปสู่การปฏิวัติในฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆตามมา ทำให้มีการปกครองแบบใหม่ คือระบอบประชาธิปไตย ส่วนความคิดในเรื่องชาตินิยมนำไปสู่การรวมประเทศ เยอรมัน อิตาลี ต่อมาแนวความคิดนี้ได้แพร่หลายไปยังส่วนต่างๆของโลก รวมทั้งประเทศไทย สมัยนี้สิ้นสุดลงในคริสตศักราช 1914 เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สมัยจักรวรรดินิยม คริสตศักราช 1870 ถึงคริสตศักราช 1914 เป็นช่วงที่ประเทศต่างๆในทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกาแสวงหาอาณานิคมจนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 สมัยจักรวรรดินิยมเป็นผลจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้ต้องการแหล่งทรัพยากรธรรมชาติแหล่งขายสินค้าแหล่งการลงทุนการแข่งขันเพื่อความยิ่งใหญ่ของชาติข้ออ้างในการแสวงหาอาณานิคมคือการทำให้ชาติแอฟริกาเอเชียและที่อื่นมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นมีอารยธรรมโดยถือเป็นภาระของคนผิวขาวซึ่งเป็นจริงในบางเรื่องบางประเทศเช่น ทำให้ยกเลิกการมีทาส การทำให้เกิดความยุติธรรม การให้การศึกษาการรักษาโรคแต่ในบางเรื่องบางประเทศชาวอาณานิคมก็ถูกกดขี่ขูดรีดผลประโยชน์เป็นต้น สมัยสงครามโลกคริสตศักราช 1914 ถึงคริสตศักราช 1945 เป็นช่วงเวลาที่โลกอยู่ในสภาวะสงครามขนาดใหญ่รุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อนจึงเรียกว่าสงครามโลกซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกระหว่างปีคริสตศักราช 1914 ถึงคริสตศักราช 1918 ครั้งที่คริสตศักราช 1938 ถึงคริสตศักราช 1945 การสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองถือเป็นการสิ้นสุดประวัติศาสตร์สากลสมัยใหม่